อืมโอ้โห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 มีการหมอบขับครับหมอบขับหมอบหมอบ เออ ไอ้คนจะเลยให้กระสือมาเร็วคุณแม่จะมาเร็ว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 ว้าเป่า skibidi มาแล้ว โอ้โห ใช่เฮ้ยมีเหรอ มีหมีจริงๆเพื่อนๆมีหมีร้องไห้ตรงนี้ครับ เอ้า ซอมบี้โผล่หน้าออกมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆเฮ้ย วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเอ้า แล้วใครขับรถเราพามาเนี่ย เฮ้ยเอ้าเจ้าเปานี่เองโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ วันนี้เราอยู่กันที่มาชะอำครับเพื่อนๆนี่เปาเราเพิ่งมาถึง
ผมเพิ่งเล่นน้ำไปตอนเช้า
อย่าไปบอกเพื่อนๆดิเมื่อวานเรามาถึงนะครับแต่ว่าเราไม่ได้รีวิวครับวันนี้เราก็เลยต้องมารีวิวแต่เช้าครับแต่พอมาถึงก็คือที่เนี่ยนะครับก็คือจะอยู่ที่ชะอำนะเพื่อนๆแล้วแบบกิจกรรมที่เนี่ยเยอะมากเลยครับนี่เจ้าเปาก็มาขับรถรอ
Okay.
พาเพื่อนๆไปรีวิวว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างครับ
Okay.
นี่มาถึงก็เจอรถคันแรกเลยนะ นี่เดี๋ยวมีรถอีกคันหนึ่งนะเพื่อนๆไปไปไปเจ้าเปาพาไปคันนี้คันใหญ่มากเลยนะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องอาหารของที่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกัน นี่เดี๋ยวไปดูโรงแรม โอ้โห ดูดิ โรงแรมใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆสวยมากเลยอะ โอ้ขึ้นเนินคือถ้าสมมุติว่าเรามาถึงตอนเช้านะเขาก็จะขับรถกอล์ฟมารับเราเลยครับ เดี๋ยวเมื่อวานเจ้าเปาก็นั่งรถกอล์ฟไปครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูสระว่ายน้ำนี่ก็จะเป็นโซนล็อบบี้ของที่นี่นะครับก็เมื่อเช้าเมื่อวานเราก็จะมาเช็คอินกันตรงเนี้ยนี่มีรถอีกคันหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ครับ ไปดูไปดูโอ้โหคันนี้เท่มากเลยอะ ใช่ใช่ใช่โอ้ยคันนี้เหมือนรถเปิดประทุนครับเพื่อนๆดูดิ นี่น่าจะขับได้จริงนะอืมเข้าเกียร์ครับเข้าเกียร์ครับอืมอืมโอ้โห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 มีการหมอบขับครับหมอบขับหมอบหมอบ
มันเหยียบไม่ถึง
มัน อ๋ออันนี้ก็คือมันจะต้องเป็นรถของคนโตครับเพื่อนๆเจ้าเปาขับไม่ถึงเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อครับ ว่ามีอะไรอีกข้างล่างมีรถอีกคันนึง ตรงนู้น
แล้วขึ้นมาลงลง
อ่ะโอเคโอเคโอเคไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถอีกคันหนึ่งครับอยู่ข้างล่างครับ นี่วันนี้เราจะขึ้นรถให้ครบทุกคันเลยใช่ไหม
Okay.
ลงไปดูข้างล่างครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงไปดูที่โซนของสระว่ายน้ำครับมาถึงมาเจอรถอีกหนึ่งคันครับโอ้โหคือรถที่นี่เยอะมากเลยนะนะเฮ้ยมีป้ายทะเบียนด้วยรวยฮ่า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 บางโก อืมโอ้โหเขาเยอะไปแล้วอืม
เปิดประทุนภาค
โอ้ยรถเปิดประทุนพัง นี่ก็จะเป็นสวนน้ำของที่นี่นะใหญ่มากครับฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมวิวของโรงแรมนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่สวยมากเลยนะโรงแรมที่เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆเลยครับเด็กๆแบบมากันเล่นกันสบายเลยครับเฮ้ยเจ้าเปาไซเรนเฮดเดินมาเจ้าเปาวิ่งหนีไปเลยครับไม่รอเลยเฮ้ยเรามาเจอตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่ใต้สระน้ำเลยอะนี่ถ้าถ้าเกิดน้ำท่วมมาเราจะหนียังไงเนี่ย
นี่มันมีห้องใต้ดินนี่
เฮ้ยเฮ้ยจริงมั้งโอ้โหโอ้มันเหมือนมีห้องใต้ดินลงไปด้วยอะต้องย่าไปครับหนีก็เกือบไม่ทันยังโดนเลยเฮ้ยนี่ไงเราเจอสวนสนุกของเราแล้วอืมโอ้เด็กสามารถเล่นได้นะเพื่อนๆนี่โอ้อันนี้เป็นสวนสนุกสำหรับเด็กครับโอ้จะบอกจะโหนไหมโหยโห
เอฟ
เออใช่ใช่ใช่โอ้พ่อก็เอา X ตรงนี้ X
โอ้
พ่อก็ดักเอา X ตรงนี้อ่ะอ่ะเสร็จพอแล้วและพ่อก็เอา X ตรงนี้นี่ครบแล้วครบแล้วนี่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหลังคานะเห็นไหมมองดูดาวได้มีดวงเฮ้ยแล้วมีสไลเดอร์สองอันน่ะอ๋อขึ้นฝั่งนี้ก็ได้เพื่อนๆอึดอึดโอเคครับโอ้โหคอมอยู่แล้วอ่ะเตรียมตัวไปไงอะเขาเนี่ยนี่ก็จะเป็นสไลเดอร์อันใหญ่นะก็คือไว้สำหรับคนโตนะมาตกสระว่ายน้ำที่นี่แบบยาวมากเลยนะอู้อะดิมาขึ้นเลยจริงๆเขาเหมาะสำหรับเด็กครับคนโตเล่นไม่ได้เดี๋ยวหักเราก็เดินมาไกลแล้วครับเฮ้ยเราเจอทะเลแล้วเหรอไม่ใช่อันนี้มันหนองน้ำมันไม่ใช่ทะเลสักหน่อยไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อนะครับเป็นรูปหัวใจนะขึ้นไปอยู่บนข้างบนได้ด้วยนะนอนได้ด้วยอ๋อเผาสกิบิดี้มาแล้วโอ้โหวิ่งโอ้โหวิ่งงับไปรอพ่ออีกแล้วไปไปไปโอ้โหแป๊บเดียวละเจ้าเปาวิ่งหนีมาเลยครับเฮ้ยสวยเฮ้ยมีเหรอเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเพื่อนๆเฮ้ยมีห้องใต้ดินครับเนี่ยตรงเนี้ยมีห้องใต้ดินด้วยใช่เฮ้ยเจ้าเปาซอมบี้โผล่หน้าออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบแอบแเฮ้ย ตกใจหมดเลยครับเพื่อนๆ
มิดมาก
แอบมิดมาก <laughs> ถ้ามันมาเราจะเราอันนี้มิดเลยใช่ไหม ไม่ไม่มีใครเห็นเราเลยเหรอ อีกแล้วเฮ้ยไซเรนเฮดเดินมาอีกแล้วโอ้จะเปาไปไหนแล้วเฮ้ยโอ้โหไปทางนู้นแล้วไปแล้วตามไปแล้วเพื่อนๆเฮ้ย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  ไปไป ในที่สุดเราก็หนีรอดมาได้ครับ ระวังหยุดไม่ได้นะ ระวังหยุดไม่ได้นะ มันเร็วนะ เพื่อนๆอย่าทำตามแบบนะเพื่อนๆอย่าหยุดไม่ได้ โอ้โหลมแรงมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องพักของเรานะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูที่ห้องพักเราอ่าห้องพักเราก็อยู่ที่ชั้นสองนะครับ ครับตอนนี้เราใกล้จะไปถึงห้องเราแล้วเราอยู่กันที่ เอ็นมาร์ชะอำนะครับนี่ห้องเราครับเบอร์สองศูนย์ศูนย์เก้าอ่าเข้าไปดูในห้องกันนี่ ดู ห้องเรานะสวยมากเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเรื่อยๆอันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำห้องน้ำแบบกว้างมาก อ่าแล้วก็ไล่ไปต่อครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งจะมีอาหารให้นะครับ นี่แล้วก็มีทีวี แล้วก็ที่นอนครับเพื่อนๆดู สวยด้วยแต่ไม่ใช่เท่านั้นครับดู วิวครับ ห้องเราเป็นวิวสระว่ายน้ำครับเพื่อนๆ sofa bed ครับนอนได้ แล้วก็ดูครับนี่เห็นไหม สามารถมองเห็นลูกๆเวลาที่แบบเล่นในสวนน้ำได้เลยครับเพื่อนๆวิวสวยมากเดี๋ยวเราจะไปไปไหนกันเนี่ยเจ้าเปา
ไปได้สระแล้วดุดังไม่เจอไกลไกล
เอาไปเล่นสระน้ำเหรอ นี่มันท่าอะไรเนี่ยโอเคครับไป
ดุดังไม่จริง
เดี๋ยวเราไปเล่นสระน้ำกันครับเพื่อนๆวันนี้อากาศดีด้วยนะเดี๋ยวเจ้าเปาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่สระว่ายน้ำกันครับ นี่เจ้าเปาพามาละ ลงไปเดี๋ยวเราจะไปที่โซนสระว่ายน้ำกันครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม เรามาถึงสระว่ายน้ำแล้ว ที่นี่ก็จะมีโซนดูดิโอ้ของเล่นเด็กอะเยอะมากเลยนะเพื่อนๆดู เจ้าเปาชอบมากครับ ไปเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นสไลเดอร์กันหรือเปล่า ก็จะมีทั้งสระฝั่งนี้จะเป็นของเด็กนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นของผู้ใหญ่นิดนึง โอ้ยน้ำลงมาแล้วเพื่อนๆ ไปแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาก็ว่ายไปครับเลาะไปครับ นี่มีเห็ดด้วยนะ อ่ะจะรอครับว่าน้ำจะหล่นลงมาเมื่อไหร่ ถ้าเกิดหล่นลงมานะ ข้างบนนะก็คือจะมีน้ำแบบไหลลงมามาแล้วมาแล้ว ว้าว ครับก็นี่เจ้าเปาฝั่งนี้ก็จะเป็นสระผู้ใหญ่นะเห็นไหมก็จะลึกนิดหนึ่งนะแต่เจ้าเปาก็ฝึกว่ายน้ำมาแล้วครับสบายมาก ทำตัว เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ดีนะคือเขาจะมีตัวกั้นไว้ให้นะครับว่าระหว่างที่เป็นสระผู้ใหญ่กับสระเด็กนะครับคือเขากั้นไว้ให้เราจะได้แบบ ไม่ต้องระวัง <laughs> จมลงไปแล้ว เพลินเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้าเปาได้เล่นน้ำไปสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าที่นี่มีอะไรบ้างครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่นะครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะต้องตะลุยด่านมานะครับอ่ะด่านแรกลุยเข้ามาเลยโย เรียบร้อยครับ ตะลุยด่านน้ำพุต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระผู้ใหญ่นะครับก็จะลึกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้าเปามีชูชีพอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ สามารถเล่นได้แต่ผู้ปกครองก็อย่าลืมเฝ้าด้วยนะ ไปไปไปลุยครับ อ่า ลอยไป สบายมากเปา สกิบิดี้แอบอยู่ข้างหลังตึกอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปาเปาเร็วเร็วโอ้โหอันนี้ก็นอนเพลินเลย skibidi มาเอาดิไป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  เร็วเร็วเร็ว ไปครับไปครับโอ้ยก็คือเจ้าเปาขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ตะลุยด่านมาโอ้โหน้ำลงมาพอดีครับเดี๋ยวดูเจ้าเปาจะลงสไลเดอร์นั้นครับ เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้เจ้าเปากำลังจะมาแล้ว อ่าเห็นไหมไปเลยยูฮู ส่วนเจ้าเปาครับเริ่มติดใจสไลเดอร์ละเพราะว่าต้องไปขึ้นสไลเดอร์อีกแน่ครับเดี๋ยวดูว่าจะลงมาจากอันไหนนะครับรอบที่สองครับ มาแล้วครับมาแล้ว ยูฮู ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์นะครับน้ำนะครับอยู่ริมสระเลยนะครับก็สามารถมานั่งจิบได้อันนี้จะเป็นวิวห้องนะครับเห็นไหม ห้องก็จะแบบทุกห้องเนี่ยจะเป็นวิวสระน้ำหมดเลยนะครับ นี่ สวยมากเลยนะที่เนี่ยก็เหมาะสำหรับเด็กๆครับส่วนน้ำพร้อมแล้วก็สถานที่เล่นพร้อมครับเตรียมตัว อึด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  มาดูว่าเจ้าเปาจะพุ่งลงมาจากตรงนี้ครับ มาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์อันใหญ่กันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดินเลาะเคาน์เตอร์มาเลยครับเอาไป ตอนนี้เรามาถึงโอ้ยพอตกพอตก นี่มาถึงมีสนามเด็กเล่นด้วยนะฝั่งเนี้ย โอเคครับไป ตามเจ้าเปาไปเรื่อยๆครับ ใช่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ไป
แต่เด็ก
ใช่ใช่ใช่
เด็กไม่ลึก
ใช่คือเจ้าเปาว่ายได้ครับ ไปนี่ฝั่งนี้จะมีสนามเด็กเล่นด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเล่นกันนะเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้จะเป็นสไลเดอร์ของเด็กโตครับ ครับในที่สุดเราก็มาถึงอันที่เป็นสไลเดอร์แล้วครับ อ่าใช่ใช่เขาต้องล้างเท้าก่อนนะน้ำจะได้น้ำในสระจะได้ไม่เปื้อนครับ แล้วก็ไปครับเตรียมตัวกับสไลเดอร์อันนี้ครับพอจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เอาไปแล้วโอ้โห โอ้โหเร็วมากเร็วมาก โอเค แรงมาก เอาดิไปเล่นได้
สนุกไหมลูก
มันเกิดขึ้นอีกแล้ว
ตอนนี้เจ้าปาของคุณแม่ครับ ไปด้านบนแล้วนะครับเอาแล้วครับเตรียมตัวครับ เตรียมตัว เฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮดกระสือมาเร็วคุณแม่เจ้าเปาเร็ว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 ว้าย รอดพ้นมาได้ครับพอคุณแม่ครับก็เล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินเลยครับ เรือมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพายเรือกันครับแต่ว่า อาจจะต้องให้คุณแม่เป็นคนถ่ายให้นะครับ
Okay.
แต่คุณแม่ตอนนี้คุณแม่ยืนไม่ถึงนะครับ เราได้เรือมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพายเรือกันครับ ไป โอเคครับตอนนี้พร้อมแล้วนะ ไปแล้ว นะครับตอนนี้ เอาแล้วนะ เออไปกันครับไปครับไปครับเออ อ่าแล้วครับตอนนี้เราตีโค้งสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพุ่งตรงไปทางนู้นอย่างรวดเร็วนะครับ ไปแล้วเออ ไปแล้วไปแล้วนะ เร็วมาก เฮ้ยเร็ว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย โอ้โหตอนนี้เรือแบบโคลงเคงมากครับโอ้โหเฮ้ยเยอะแล้วกระสือมาสละเรือสละเรือเร็วเร็วโอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หนีก่อนนะครับหนีก่อนครับ เออโอ้ยไงท้องไงท้องไงท้องโอเคครับตอนนี้เราขับเรือครับโอ้ โหตอนนี้เรือไปเร็วมากเลยครับ โอ้ยแย่ ครับตอนนี้เราตื่นมาเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปดูห้อง Kids Club โอเคครับไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างครับจะไปดู Kids Club กันครับว่า Kids Club ที่นี่เปิดหรือยัง
Okay.
นี่มีของให้เล่นเต็มเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นมาตอนนี้ Kids Club อยู่ทางนี้ ไปดูสิ ไป ครับหู หู Kids Club ของเล่นเต็มไปหมดเลย มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวป้าดูทีวีไปด้วยได้ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ดูทีวีไปเสร็จแล้วเจ้าเปาก็เล่นของเล่นไปมาวันนี้จะเปิดร้านอะไรกันครับ อ้าว เฮ้ยเปาก็เห็นมีไดโนเสาร์เพียบเลยเหรอ นี่นี่นี่มีแมคโครด้วยนะ
ว้าว
ไหนไหนไหนเอามาให้พ่อดูสิ <laughs> มีกังหันนะเอาเอาไดโนเสาร์มาเรียงกันครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราเรียงให้ดูทีละตัวตัวแรกก็คือแบคคิโอซอรัสครับสีส้มครับ ตัวที่สองก็คือ เฮ้ยนี่มันคือมังกรหรือเปล่าเนี่ย และตัวถัดมาครับโห นี่มันไดโนเสาร์กิ้งก่าหรือเปล่า เอาแล้วแล้วไปเรื่อยแมคโครทำไมล่ะ นี่แล้วก็มี T-Rex ครับอุ้ยไม่ใช่มันไดโลโพนี่นะมีเขาตรงเนี้ย นี่นี่นี่อันนี้ไดโลโพนะครับ
เอาไว้
โอ้นี่ T-Rex โอ้ยแล้วดูที่เจ้าเปาออกมาครับ มีรถอะไรบ้างมีรถอะไรบ้างให้เพื่อนดูดิ
Okay.
เดี๋ยวอันนั้นมันมันเป็นรถพ่วงเหรอ เฮ้ยมันต่อพ่วงกับอีกคันหนึ่งได้เหรอหรือว่าไง
ต่อได้
เออเออใช่ใช่ใช่เข็นได้สองอันเหรอนี่เราก็มีแมคโครคันใหญ่นะเนี่ยเห็นไหมคันเบิ่มเลย นี่ ไดโนเสาร์มากันเต็มเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะมีพวกแบบตัวต่อนะครับ นี่เราก็มีที่ทำอาหาร อันนี้รถอะไรครับ ทรัคครับรถบรรทุกน้ำมันครับนี่อันนี้รถบรรทุก นี่แมคโครบวกบรรทุกครับ ตอนนี้รถไปแล้วครับเออนั่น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  ตอนนี้ บรรทุกเรียบร้อยแล้วครับพาผมไปส่งหน่อยครับเออ
ตามความเล็กตาม
<laughs> เจ้าจะไปไหน ฉันไม่ให้ไปหรอกโอ้โห ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันจะขอติดรถไปด้วยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยขอขึ้นรถไปด้วยฉันไป
นั่งหลัง
ผ่านไปทางไหนอ่ะ
อันนี้นี่รถเล็ก
โอเคเนี่ยฉันไปได้โอเคเขาเดี๋ยวลนลนลนฉันขอขึ้นคันใหญ่คันนี้เนี่ยไปด้วยโอเค
ไม่ได้
ไปเลยทำไมอ่ะ
ไม่รับต้อนรับ
โอ้ต้อนรับฉันใช่ไหม งั้นฉันจะจัดการให้หมดเลย อ้าว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาเล่นคิดขับไปสักพักหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรกันอีกบ้างไปเลย นอกจากนี้ก็ยังมีสไลเดอร์ให้เด็กเล่นด้วยนะ ตื้อดื้อดื้อ ปิ้ว โอ้ยเร็วอะเร็วอะ
Yes.
มีม้าด้วยมีม้าด้วยครับตรงนี้มีม้า แล้วก็มีนี่สองตัวครับเป็นม้าโยกครับมีขี่ม้าหนึ่งตัวแล้วก็แมวน้ำหนึ่งตัว ส่วนเจ้าเปานั้นก็ไม่สนใจครับก็ยังคงเล่นกับรถบรรทุกเช่นเดิมครับ
Yes.
นี่โอเคครับอันนี้ก็คือคิดขับของที่นี่นะก็สามารถมาเล่นได้นะครับเปิดเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา นี้เราลงมาดูในโซนกิจกรรมของที่นี่นะครับก็จะมียิงปืน ตักไข่แล้วก็ปาโป่งครับเกมละยี่สิบบาทครับอันแรกครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะตักไข่ครับ โอ้โหเอามาเป็นไข่สีส้มอ่ะส่งให้พี่เขา <laughs> ส่งไม้ทำไมเรา ดูสิว่าเจ้าเปาจะได้เป็นอะไรพัมพะละลำพัมพัมพัม
ตุ๊กตายิงปืนยาวนะครับ
เฮ้ยตุ๊กตายิงปืนยาวเจ้าเปา
ด้านนี้ครับ
นู่นเอาไปไปเอาตุ๊กตาหนึ่งตัว
มาเลือกเลยครับหนึ่งตัว
ไป เราได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวครับ
สีอะไรดีครับ ตัวไหนดีครับสีแดงอ่ามาไหนที่หนึ่ง
เอาสีแดงเหรอ เอาเอาตัวไหนเอาตัวไหน
อ่า โอเค
อ๋อเอาตัวนี้ครับอ่าโอเคครับตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งตัวครับ ถัดไปจะเป็นกิจกรรมการปาโป่งครับ อ่ามีไหมของรางวัลเพียบเลยนะเพื่อนๆ อ่ะถัดไปครับปาโป่งครับ ฝากคุณแม่ไว้ก่อนครับ นี่เขาก็จะมีให้ทั้งหมดหกลูกนะครับถ้าปาแตกทั้งหมดเลยจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ครับอ่าสำหรับเด็กเขาจะให้ปาด้านในเลยนะเพื่อนๆ เอาละครับลูกที่หนึ่งเฮ้ย โอ้เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งครับเอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวยัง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 ต้องปาให้ครบหกลูกเอาละครับลูกที่สอง เฮ้ยสองลูกแล้ววะ เอาละเอาละเอาละลูกที่สามครับ เฮ้ยสามลูกแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ โอ้โหพลาดไปลูกเดียวครับลูกที่สี่ เฮ้ยโอ้โหอีกหนึ่งลูก เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เกือบไปเลย เฮ้ยเกือบได้ไปครับเพื่อนๆ ท้าต่อไปครับเป็นตาคุณพ่อบ้างนะครับ
Okay.
ไปหน่อย
Okay.
ได้หนึ่งตัว ไปเร็วเอาไปเรียกเร็ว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  เราได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวครับ
ตุ๊กตาหลายอีกลาย
อ่ะโชว์ให้เพื่อนๆดู นี่เราได้ตุ๊กตาเต่ามาหนึ่งตัวครับเพื่อนๆแล้วก็ตุ๊กตายิงปืนยาวอีกหนึ่งตัว
กับ นี่มันเหมือนทอมเนี่ย
<laughs> เอ๊ะเราอยู่กันที่ไหนนะเจ้าเปา
เออเอ็นมาร์
โอเคครับวันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่เอ็นมาชะอำเป็นไงสนุกไหม อ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะ
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะแล้วเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะเนี่ยกิจกรรมให้เล่นเพียบเลย